ครับ
มาตั้งแต่แรกที่วัดเลย
ใช่ครับอันนี้สององค์เป็นรุ่นใหม่ แท้แต่เป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่คือสร้างมาในยุคหลัง นะครับเนาะ
แต่ว่าตรงกับพิมพ์นิยมหมดเลยนะคะ ลองดูที่คุณพจน์
คือ คือกรรมวิธีในการหล่อเขาจะต่างกัน
ลาย
นะครับลองค่อยๆดูก่อน
รุ่ นไหนนะไม่ใช่นะเพราะว่าของ
อันนี้คือเขาสร้างตลอดนะฮะเขาสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆมานะครับเนาะ
ใช่
นะครับ
เพราะว่าตอนที่ไลฟ์ ที่107นะ คุณพจน์เอาตรงนี้มาแล้วก็ ไปรื้อมาของคุณย่าก็ร้อยกว่าปีแล้วนะ
อ่า ครับ
แล้วก็เอามาดูคือ ตรงหมดเลยเป็นรุ่นขี้ตา เป็นสามชายขี้ตา รุ่นนี้ก็สามชายขี้ตานะ
อืม ครับอาจจะต้อง
ลองส่องดูก็ได้ค่ะ
ผมเข้าใจผมส่องแล้วครับแต่ว่า
รุ่นนิยม
เราอาจจะเข้าใจไม่เหมือนกัน เนาะเข้าใจต่างกันบ้างนะครับเนาะ เนาะ
อะไรเป็นตัววัดอันนี้ต้องพูดเปิดใจนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าเป็นรุ่นนิยม เป็นรุ่นที่สามชายขี้ตา
นี่ไงคือความมั่นใจที่เยอะเนี่ยผมถึง
เดี๋ยวนะคุณพจน์นิดนึงคือตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณพจน์เปิดใจนิดนึงก็คือ ให้แบบว่า ให้ทาง เขาเรียกว่าอะไร ทางคนดูเนี่ยให้เห็นเลยว่ารุ่นเนี้ย เป็นรุ่นนิยมหรือเปล่าเพราะว่าเรามั่นใจว่าเป็นรุ่นนิยม 1,000,000% แล้วก็สวยด้วย สวยด้วย
อืม
คือตรงนี้เนี่ย โอเคว่า เรามั่นใจ
อืม
มั่นใจมากๆเลย
ครับ
แล้วก็อยากให้ไลฟ์ที่ของคุณพจน์นะคะ107ไลฟ์ชื่อ107
ครับ
พระองค์นี้ มาเปรียบเทียบกันเลยว่าไม่เหมือนตรงไหน แล้วก็จุด ที่ว่าชี้ว่าตรงไหนตรงไหนคือมันเป๊ะทุกอย่างเลย
อืม
มันเป๊ะทุกอย่างเลยแม้กระทั่งฐานเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ย <coughs> มีปล่องด้วย ของวัดช้างของวัดบางคลาน
ครับ ครับ เป็นรุ่นเก่าแล้วมีกล่องด้วยใช่ไหมครับ
มีกล่องด้วยค่ะ
ไว้ในกล่องด้วยใช่ไหมเป็นรุ่นทันท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นก็คุณย่าเนี่ย100 กว่าปี
ครับอืม
คุณย่า100 กว่าปีแล้วเราก็มีรุ่น15ด้วย
ครับอืม
เพราะว่าถ้ารุ่น15เนี่ยก็จะเขียนตรง สบายของท่านว่า
ครับ
หลวงพ่อเงิน แต่ว่าเราไม่เอามาให้คุณพจน์เพราะว่า
ใช่ ครับ
ตอนที่ไลฟ์คุณพจน์บอกว่าถ้ามีแบบนี้เหมือนผมให้เอามาเลยผม ซื้อ10 ล้าน ลายจริงก็ได้ แล้วอยากให้แบบว่า เอามาเปรียบเทียบกันเลย
ให้พี่อยู่แล้ว ได้ครับ
แล้วก็โทษทีนะคะแล้วก็รุ่นจาก จอบเล็กนี่ก็เป็นรุ่นเก่าแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าทองผสมทอง
ครับ ครับ
ทองสำริด
ครับ
ความเก่าก็จะมีในนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ทองสองลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือความเก่ามันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
1,000,000%
อืม
รุ่นหน้าใหญ่ก็มีค่ะ
อันนี้ อยากให้ผมทำยังไงดี
ก็อยากให้แบบว่าเปิดใจว่า
เปิดใจ
องค์นี้ก็คือ
เอา พระให้กับเพื่อนๆในไลฟ์ดูได้ไหม
ได้
ได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่ได้ครับไม่จะได้ไม่สงสัยเนาะ
ค่ะ แต่ไม่นั่นได้นะคะเพราะว่าถึงราคา ได้ค่ะ
ได้ครับเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆในไลฟ์เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะ
ให้ดูได้เลย แต่ว่าตรงตาเนี่ยต้องบอก
มีลูกค้าบอกอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเหมือนกับพจน์ท่าพระจันทร์เพี้ยน
จะได้รู้ด้วย จะได้รู้ว่าคุณพจน์อ่ะพูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริงแต่ว่าบางทีผมอาจจะพูดจริงนะทำจริงนะแต่ว่ามันอาจจะเข้าใจต่างกันได้
แต่ว่าตาเนี่ย
เนาะเนาะ
ทางวัดเนี่ยเขาเติมมาให้เพราะเขาจะได้รู้ว่าเป็น
เอามา
ลูกเป็นที่ตา
เอาจอบไปด้วยจอบไปด้วยนะโอเคโอเค
เอาจอบด้วย อันนี้ด้วยค่ะ
เนาะเนาะเดี๋ยว
ให้ดู
จะค่อยเข้าใจเนาะได้ครับ
ให้ดูได้เลยค่ะ ขอนี้ด้วยค่ะ
มาที่ขอที่เดียวเลยเนาะจะได้เดินทางได้ เร็ว
เพราะว่าอยาก
พิมพ์ก็ไม่ถูก
ไม่พูดไม่
เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือความเข้าใจที่บอกว่าพระมีบรรจุกล่องมาเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นยุคหลังหรือเปล่ามันอาจจะแท้นะครับผมไม่ได้บอกว่าพระสององค์นี้เก๊นะแต่ว่าพระสององค์นี้ผมว่าแท้แต่ว่ามันไม่ได้ถึงยุคแบบนั้น
ครับ
และอย่างหนึ่งพระพิมพ์ขี้ตาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็พระพิมพ์นิยมอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ เออ เข้าใจค่ะเข้าใจ
นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วกลายเป็นว่า
เพราะว่าเราก็ศึกษามาดีด้วย
ผมกลายเป็นคนไม่เข้าใจไปแล้วตอนเนี้ยเนาะเพราะว่าพี่เข้าใจมากกว่าผม
ถ้าอย่างนั้นนะคะคุณมดเอาแบบว่าอันนี้เราคุยกันแบบเปิดเผยเลยแล้วกันนะ
เนาะ ครับ เปิดเลยครับ
คือไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ซีเรียสแต่จริงๆเราอยากจะรู้ว่าที่คุณโพสต์ไลฟ์อ่ะคือให้ตามที่คุณโพสต์บอกหรือเปล่าเพราะเรารู้ว่าพระเราเนี่ยดีอยู่แล้ว
ครับ คือถ้าพระตรงเนี่ย ถ้าพระตรงเนี่ยผมอยากซื้ออยู่แล้วเนาะพระองค์เนี้ยถ้าใช่เนี่ยมันเป็นพิมพ์นิยมนะ
แต่ ใช่ค่ะพิมพ์นิยมั
ม นไม่ใช่เป็นพิมพ์ขี้ตานะ ที่พี่บอกเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยมันจะคนละพิมพ์กันนะ
พิมพ์ที่ เดี๋ยว
แล้วจะฟังความผมนิดนึงพระองค์เนี้ยเป็นพระแท้แต่เป็นยุคหลังไม่ใช่ยุคที่ทันท่าน
ค่ะ เข้าใจ
พระในยุคที่ทันท่านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่มีกล่องบรรจุนะผมขออนุญาตเดี๋ยวกลับไปศึกษาใหม่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้เจ้ไป ให้เจ้ไปแบบว่าพิจารณาดูหรือว่าให้เซียนพระท่านอื่นดูเบื้องต้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมกลับไปศึกษาใหม่ของผมอีกรอบนึงเราจะได้ไม่ต้องเถียงกันเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าถกกันแบบที่เรียกว่าถ้าเจ้เป็นคนที่มีความรู้เบื้องต้นก่อนนะ
ค่ะ
แล้วมีความรู้ค่อนข้างเยอะนะผมจะถกกับเจ้แต่ว่าตอนนี้ผมเหมือนกับแบบว่าเราตั้งแง่คุยกันนะนึกออกไหม
ค่ะ รุ่นนิยมด้วย
ตกลงขี้ตาหรือนิยมฮะตกลงเป็นขี้ตานะฮะอ่ะโอเค
ขี้ตาค่ะ ใช่เมื่อกี้ก็บอกคุณพจน์แล้วว่าเป็นขี้ตาสามชายค่ะ
เป็นขี้ตาเนาะขี้ตาสามชายโอเคโอเค
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเราอาจจะมองพิมพ์ต่างกันพิมพ์เนี้ยถ้าใช่มันจะเป็นพิมพ์นิยมแต่อันนี้มันเป็นรุ่นหลัง
พิมพ์นิยมดูตู่
เจ๊ลองขายดูก่อนไหมผมไม่เคยบอกว่าขี้ตาผมซื้อองค์เป็น10
ที่คุณพจน์บอกว่า
ล้านนะเจ๊ไปเปิดคลิปทุกคลิปผมดูได้
ไม่ใช่ค่ะ คลิปที่ 69คลิปที่69 107 144
เนาะมันไม่มี ไอพิมพ์ขี้ตาองค์เป็น 10เป็น10 ล้านนี่มันผมว่าเจ๊คงจะเข้าใจเจ๊สับสนกันนะเจ๊สับสนกันนะเจ๊ใจเย็นๆก่อน
แล้วขี้ตา ไม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการเถียงกัน
่อันนี้ต้องพูดความจริงนิดนึงถ้า
มันผมพูดไม่จริงตรงไหนอ่ะ
คือวันนั้นน่ะที่ไลฟ์คือนิยม
เจ๊อย่าพึ่งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเจ๊นิดเดียว
A ถูกไหมคะกับ B ใช่ไหมคะ
ใช่นิยมอ่ะสวยๆเป็น10
แล้วก็
ล้านจริง
แล้วถ้างั้นคุณพ่อบอกมาสามจุดไหนๆก็มาแล้วเพราะมาไกล
พิมพ์ไม่ถูกแต่ผมเนี่ยจะไม่เถียงกับเจ้ให้เราขุ่นข้องหมองใจกันนะครับเนาะแต่ว่าความเข้าใจของเราเนี่ยเจ้
แต่คุณพจน์ก็น่าจะบอกว่า
ผมยอมแพ้เจ้เอาอย่างนั้นดีกว่า
น่าจะบอกพูดนี้แม่เช่าก็จะต้องไม่เสียเวลาคนอื่นถูกไหมคะ
จริงๆเจ้ครับผมบอกไปแล้วว่าของเจ้มันไม่นิยมเจ้ก็บอกว่าเจ้ของเจ้นิยม
คุณพจน์เอาอะไรมาตัดสินคะ
ก็นี่ไงเราจะไม่ถกเถียงกันไงคือเจ้ความรู้เจ้อะเจ้ต้องศึกษาอย่างถ่องแท้จริงๆเจ้ว่าผมได้นะแต่ว่าเจ้เองต้องศึกษาอย่างถ่องแท้จริงๆสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าใจได้นะอันนี้คือความคิดเห็นของผมเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ขอ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันไม่เป็นไรอยู่แล้วเจ้นึกออกมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณเจ้มากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับนานๆจะเจอทีก็ดีเหมือนกันขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับจริงๆแล้วที่ขอพระไปให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้ดูไงว่าเดี๋ยวเราจะไปตำหนิพระเขาแบบมันไม่ควรอ่ะนะแต่ว่าบางทีผมด้วยใจนะคือไม่มีเลสในอ่ะคือพระที่ดีเนี่ยผมยินดีอยู่แล้วอ่ะนะครับนะแต่ว่านี้เจอแบบโอ้โหนะ ศึกหนักเลยนะครับอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะ แบบ หูชาเลยเมื่อกี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากคือถ้าอยากให้เป็นคนเข้าใจต้องฟังคนนะครับเนาะต้องฟังผมก็ฟังนะพยายามฟังนะ แต่ว่าหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยมันมี คือถ้าเป็นรุ่นเก่าไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องนะถ้ากล่องก็คงจะบรรจุรุ่นใหม่แต่พระของเจ้เขาเนี่ยไม่ได้เก๊นะครับพระเป็นพระรุ่นใหม่ คือพระเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ไม่ใช่พระเก๊แล้วสิ่งที่เจ้เขาเข้าใจผิดเนี่ยคือ บอกว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายซึ่งจริงๆพระของเจ้เขาถ้าใช่เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ตาสามชายมันเป็นพิมพ์นิยมอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยคือผมไม่เคยพูดในไลฟ์สดไลฟ์สอนว่าผมซื้อพิมพ์ขี้ตาองค์หนึ่งเป็น10 ล้านผมไม่เคยพูดนะครับเนาะคือบางคนมีความรู้นะผมก็อยากให้ดูกันว่าเราต้องศึกษาอย่างเรียนรู้อย่างถูกต้องนะคนที่เขารู้เขาเป็นเนี่ยผมบอกให้ เขาเห็นพิมพ์พระเขารู้แล้วนะครับเนาะคือเจ้เขาเอาไปรวมกันหมดเลยนะอะไรก็เป็น10 ล้านมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วเจ้เขาเข้าใจผิดนะครับ